iPhone 16 Pro ยังน่าซื้ออยู่ไหม หรือว่าเราควรรอ 17 ในอีกไม่ กี่อึดใจนี้ ใช้มาน่าจะเกินเดือนละ มีข้อเสียอะไรไหม คุ้มไหมกับการที่เราเปลี่ยนเครื่อง
วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง kaofangtsp นะคะ คือเป็นครั้งแรกเลยไหมที่แบบพูดชื่อช่องว่าชื่ออะไรอะคือแบบปกติไม่ได้พูดเลย วันนี้ก็คือเราจะมารีวิว iPhone 16 Pro นะคะที่เราเพิ่งซื้อมาใช้ น่าจะเกินเดือนได้แล้วแหละ ก็เลยอยากมารีวิวประสบการณ์การใช้งานให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่ทุกคนอาจจะแบบกำลังตัดสินใจอยู่ในช่วงนี้ที่ 17 มันกำลังจะออกอ่ะเนาะ ใดๆเราจะไม่รีวิวพวกแบบ ข้อมูล Insight เทคโนโลยีอะไรมากแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงคือหลายๆช่องเขาก็ทำไปหมดแล้วแหละ เขาเชี่ยวชาญกว่าเราด้วยซ้ำ แต่ว่าเราจะมารีวิวในมุมของ user experience หรือก็คือประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของเรานั่นเอง ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าตัวดีไซน์วัสดุน้ำหนักอะไรเงี้ยพอดีมือเลยนะ แบบ ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไป ถือได้พอดี แล้วก็จอภาพนะคะ คือ นี่ โฟกัสไหมโฟกัสไหม คือเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ ยังไม่ชินกับ always display ที่แบบว่าแค่แตะ มันก็โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือ เรารู้สึกว่า มันน่ารำคาญไปนิดนึง แบบ ไม่ชอบตรงนี้เท่าไหร่ ไม่เคยหาว่าปิดได้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะปิดได้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบค่ะ เนื่องจากดิฉันย้ายมาจาก8พัทใช่ไหม ในที่สุดเราก็ได้สายชาร์จที่เป็น Type C เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วนะคะ คือหลังจากนี้เราสามารถแบบพกสายชาร์จสายเดียวแล้วก็แบบชาร์จได้ทุกอุปกรณ์ละ <laughs> คือไม่ต้องมาแยก Lightning love สุดก็ตรงนี้แหละ ส่วนเรื่องแบตคือบอกตามตรงเราไม่ได้เล่นเกมในมือถือ เราเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบตมันร้อนขนาดนั้นในระหว่างการใช้งาน เพราะมากสุดก็คือเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอกลางแจ้งแค่นั้นเอง ยังไม่เจออาการที่ร้อนจนขึ้น heat แบบว่าใช้งานไม่ได้ต้องพักเครื่องอะไรแบบนั้นนะและจุดสำคัญของ iPhone 16 ก็คือปุ่ม Camera Action ตรงนี้ใช่ไหม คือเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ฟังก์ชันในการใช้งานขนาดนั้น แอบกดยากด้วย แบบมันไม่สามารถ control ด้วยมือเดียวได้อะแต่ถ้าจะ control ด้วยมือเดียวคือต้องเป็นแนวตั้งถ้าแนวตั้งอะ control มือเดียวได้ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ แต่ว่าเหมาะที่จะเป็น control แบบว่าเป็นปุ่มชัตเตอร์อย่างเดียวนะ คือแบบใช้งานเลือกโหมดเลือกขนาดอะไรเงี้ย ก็ยังรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ใช้ได้ดีขนาดนั้นอะ คือเราอาจจะยังต้องฝึกอีกนานเลยอะถ้าจะใช้ให้มันคล่องเห็นความ struggle ที่ฉันมีนี้ไหมคะ แต่โดยรวมกล้องอะคือโอเคเลย เพราะว่ามาจาก8พัทอีกแหละ นึกสภาพออกใช่ไหมแก คือ ฉันมาไกลอะฉันโดดข้ามแบบหลายรุ่นอะมันก็เลยแบบอุ๊ยทุกอย่างดูดีไปหมดเลย เลยพยายามหาข้อเสียเอา ว่าแบบมันมีข้อเสียอะไรบ้างที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ จริงๆก็อยากจะทำแยกเป็นข้อดีข้อเสียนะ ว่าแบบ มันมีอะไรแตกต่างกันยังไงบ้าง แต่ ด้วยความที่เราอะย้ายมาจาก8 plus ซึ่ง มันเป็นรุ่นที่ เอาจริงๆก็คือแบบมันอัปเดตอะไรไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ย จะเอามาเปรียบเทียบความรู้สึกมันก็คงยากนิดนึง เพราะว่าพอข้ามรุ่นมาเยอะขนาดเนี้ย มันเลยทำให้เราอะ รู้สึกว่า 16 Pro มันดีมากแก เอาเป็นว่าข้อดีใหญ่ๆเลยสำหรับเราก็คือมันทำทุกอย่างได้ลื่นขึ้น อาจจะด้วยความที่ความจำมันไม่เต็มแล้ว แล้วก็เวอร์ชัน iOS มันก็อัปเดตได้ด้วย เพราะอย่างตัว 8 พัทที่ใช้อ่ะ คือมันยัง 64 จิกอยู่เลย แกคิดดูว่าฉันแบบ ต้องใช้ 64 จิกมานานแค่ไหน แล้วคือแบบ ความยากคือความที่เมมมันเต็มใช่ไหม แต่แบบรูปภาพหรือวิดีโออะไรเราแทบไม่เยอะเลยนะ แต่ว่าแอปมันเยอะ โดยเฉพาะแบบพวกแอปธนาคารอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องคอยโหลด คอยลบ คอยโหลด คอยลบ เอาอย่างเงี้ย เพราะว่าความจำมันไม่พอให้แบบมีทุกแอปที่เราต้องการจะใช้งานได้อะ ส่วนในแง่ของการใช้งานโซเชียลมีเดียก็คือ ไหลลื่นปูดปาดมากค่ะ แต่มันมีข้อเสียอยู่ที่ไม่รู้ว่าคนรู้หรือไม่ เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นแค่ของเราหรือเปล่านะ หรือว่าทุกคนก็เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าแบบมีใครเป็นเหมือนเราบ้างหรือเปล่า ข้อเสียแรกก็คือเวลาเราเล่นโซเชียลโดยเฉพาะ ช็อต YouTube กับ Twitter หรือว่า X ที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละ คือเรื่องของเรื่องอะอย่างใน X ใช่ไหม ตั้งดีกว่า อย่างใน X อะคือ คลิปวิดีโอเราจะมีปัญหากับคลิปวิดีโอ เมื่อก่อนอะตอนใช้8พัทก็เคยถามเพื่อนแล้วนะว่าแบบ เราอะเจออาการแบบนี้เพื่อนอะเป็นเหมือนกันบ้างไหมแล้วเพื่อนมันบอกว่ามันก็เป็นเลยคิดว่าแบบมันน่าจะเป็นที่แอปมากกว่าที่ตัวเครื่องนะ อันแรกก็คือ มันพอเล่นวิดีโออะ ถ้าเล่นวิดีโอซ้ำปุ๊บมันจะกระตุกหรือบางทีเสียงหาย สำหรับ Twitter นะ เนี่ยถ้าเห็นนะปัญหาอีกอันนึงก็คือ เสียงมันไม่ออกแต่อันเนี้ยเป็นใน Twitter นะ ให้ดูว่าเร่งเสียงแล้ว ก็ไม่ออก ลองออกแล้วเข้าใหม่ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แบบ เสียงมันมาแป๊บนึงแล้วมันก็หายไป
มันให้
เนี่ยเห็นปะ คือ เสียงมันไม่ออกจริงๆเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นทุกครั้งนะคือมันจะเป็นแค่บางครั้งเท่านั้นแล้วก็ไม่บ่อยนานๆทีจะเจอแต่ถามว่าเจอไหมคือเจอ แต่ส่วนตัวก็ยังคิดว่ามันเป็นที่แอป ด้วย คือไม่รู้ นะว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าคือเมื่อก่อนอย่างตอนที่ใช้8พัทอาการที่เจอบ่อยๆนะก็คือ เปิดขึ้นมาแล้วแบบ คลิปวิดีโอไม่ค่อยโหลดหรือแม้กระทั่งรูปภาพก็ไม่โหลดอะไรเงี้ย แต่เคยถามเพื่อนแล้วเพื่อนมันก็เคยเจออาการคล้ายๆกันก็เลยคิดว่าแบบ ส่วนมากปัญหาพวกเนี้ยมันน่าจะมาจากแอปมากกว่ามาจากตัวเครื่อง เนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราจะบอกว่าแบบ มันจะเป็นเฉพาะกับพวกช็อตนะที่ ถ้าสังเกตอะคือคลิปวิดีโอมันกำลังเล่นอยู่นะแล้วแบบภาพมันก็จะกระตุกกระตุกเนี่ยแต่อันเนี้ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคลิปเนี้ยมันเล่นจนครบ1ครั้งไปละ แล้วมันรีรันใหม่รอบที่2หรือ3อะไรเงี้ย มันจะมีอาการกระตุกหรือค้างไปเลยก็มีแต่ว่าอาการแบบเนี้ยจะมีแค่ใน YouTube Short กับ X หรือว่า Twitter ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะแบบปัญหานี้ทุกคนอาจจะไม่ซีเรียสก็ได้เพราะว่าพวกคลิปช็อตคลิปสั้นๆอะไรเงี้ยคือทุกคนไถไวอยู่แล้วไง แต่ฉันบางทีคือด้วยความที่ทำอย่างอื่นไปแล้วก็เปิดอันนี้ไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยมีบางครั้งที่แบบว่า แบบเราแบบไม่ทันฟังดีๆรอบแรกเรากะจะรอฟังมันรอบที่2ว่ามันพูดอะไรบ้างวะอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าเจอปัญหานี้นะว่าแบบมันกระตุก แต่ถ้าคนทั่วไปก็คงไม่กระทบหรอกเพราะแบบดูเสร็จก็ปัดปัดปัดแล้วยังไม่ทันรู้เลยว่าแบบมันมีปัญหานี้ด้วย แต่โดยส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเป็นที่แอป
แต่ทุกวันนี้ถ้าเทียบกับตอน 8 พัทอะ แอป Twitter อะก็คือโหลดดีขึ้นนะ คือแบบเรารู้ได้เลยว่าตอนที่เราย้ายมาเป็น 12 12 อะไรล่ะ เราอะรู้เลยว่าตอนที่เราเปลี่ยนมาเป็น 16อะ คือมันดีขึ้นเยอะมากเว้ยแก บางแอปที่เราคิดว่ามันอืดๆอะจริงๆแล้วมันไม่อืดเว้ยแต่มันอืดเพราะเครื่อง อย่างแอปที่ใช้แล้วอืดนะ เพราะว่าเราใช้บ่อย อันเนี้ยก็จะเป็น Shopee ที่รู้สึกว่าแบบ ทำไมมันอืดแปลกๆวะ มันเหมือนแบบมันใช้แรงในการโหลดเยอะมากอะไรเงี้ย กับอีกอันนึงก็คือ แอปของ AIS ที่ตอนนั้นอะโหลดช้ามากก็คือแอปของ AIS แต่ว่าพอเปลี่ยน อุ๊ยแกแรงมาก <laughs> เป็นการทดสอบที่เห็นชัดไปเลย ให้เห็นไปเลยนะคะ แรงอะแรงเข้าไม่ได้เลย แก พอฉันจะถ่าย What Happened อีกแล้ว แต่คือแบบก่อนหน้านี้เคยลองอะมัน โหลดไวกว่าตอนที่ใช้ 8 พัทนั่นแหละ คือแบบด่ามันบ่อย
ฉันด่ามันบ่อยว่าแบบ มันแบบอืดมาก ทำอะไรก็อืด กว่าจะโหลดเข้าหน้า home หรือหน้าสิทธิพิเศษที่เราจะกดแลก point อะไรเงี้ย ก็อืดแล้ว complain ไปหนักมาก แต่ก็ถือซะว่าให้เขาได้ไปพัฒนาแล้วกันนะ
แต่ตอนนี้ต้องพัฒนาแหละ คือกดเข้าไม่ได้เลย What happened คะ
แล้วเรื่องโซเชียลอีกตัวที่มีปัญหานะคะก็คือ IG คือถ้าถ่าย story IG อ่ะ แล้วใช้ กล้องจากแอป IG เลยอ่ะ มันจะมีอาการกล้องกระตุกเหมือนกล้องมันสลับเลนส์อ่ะ นี่นะคะ เป็นภาพที่ได้จากกล้อง IG คือจังหวะที่มันเป็นอ่ะ มันจะเป็นตอนช่วง วิแรกของการกดอัดวิดีโอใน IG อ่ะ แบบมันจะแบบตึกตึก ซึ่งส่วนเนี้ยของ IG อ่ะ คนที่จะมีปัญหาก็คือจะชอบแบบว่า อุ๊ย ฉันควักมือถือออกมาแล้วแบบฉันเข้าแอป IG เลยถ่ายเลยลงเลยอะไรแบบเนี้ย อาจจะเจอปัญหา แต่อย่างเราอ่ะ คือเราไม่ใช่คนที่ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ เราก็เลยจะใช้เป็นกล้องหลักของตัวเครื่องอ่ะ กล้องของตัวเครื่องเองอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกมีปัญหากับส่วนนี้เท่าไหร่ เพราะว่ากล้องของตัว iphone เองอ่ะ มันโอเค มันไม่มีการกระตุกเหมือนตอนที่ถ่ายจากใน IG นะ แล้วก็ Accessory ที่ชอบมากหลังจากที่มาใช้ 16 Pro นะคะ ก็คือ เจ้าตัวนี้เลย Moft นะคะ ขาตั้ง Moft Tripod คือแบบตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าแบบซื้อมาแล้วมันจะได้ใช้จริงป่ะวะ สรุปไปไปมาคือได้ใช้จริงเว้ยแก คือแบบไปไหนก็คือถ้าอยากจะถ่ายแล้วก็แบบควักมือถือมาไม่มีขาตั้งฉันก็ใช้เจ้าสิ่งนี้เลย เลิศแต่ว่า ก็ต้องยอมรับนะว่าเวลาเราใช้อะไรก็ตามที่มันเป็นแม่เหล็กอ่ะมันจะมีน้ำหนัก คือนึกถึง iPad ก็เหมือนกัน ไป iPad เฉย คือ iPad อ่ะเราอ่ะชอบเคสที่เป็นเคสแม่เหล็ก แล้วแบบพอเอาไปให้คนอื่นถืออ่ะจะชอบโดนบอกว่าทำไมหนักจังวะแบบอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเพราะตัวแม่เหล็กเลยที่มันทำให้ มือถือหรือ iPad มันหนักขึ้น แต่มันก็ไม่ได้หนักถึงขนาดที่ว่าเราแบบถือแล้วไม่พอดีมือนะ และอย่างสุดท้ายค่ะที่จะรีวิวสำหรับ iPhone ก็คือเรื่องของเคสกันกระแทก โดยส่วนตัวของเรานั้นเราใช้เป็นฟิล์มกันเสือกค่ะ นี่ถ้ามองนะ นี่ อันนี้ยังติดอยู่นะ ยังติดอยู่ แต่คือในจอมองไม่เห็นแหละ มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะทุกคนที่ไม่มีใครเผือกเรื่องที่เรากำลังดูอยู่ได้ แต่มันมีข้อเสียค่ะ ข้อเสียก็คือ นี่ดิฉันนะคะ ถ่ายรูป เข้ากล้องถ่ายรูป คือถ้าถ่ายมุมปกติอย่างเงี้ย ถ่ายอย่างเงี้ย เชะ ไม่มีปัญหา แต่ เมื่อใดก็ตามที่ เราเริ่มใช้มุมยากๆ อย่างเช่นต้องมีการ มุมท็อปถ่ายอาหาร อย่างเงี้ย ก็คือ แล้วคือแกนึกออกไหมว่ามุมท็อปอะเราก็ต้องทำมืออย่างงี้ใช่ไหม แล้วปกติเราก็จะมองเห็นอย่างนี้ไง แต่พอเป็น <laughs> ฟิล์มกันเสือกอะมองไม่เห็นว่ากล้องอะ มุมมันเป็นยังไง นอกจากแบบ นี้เลย ต้องลุกอะ คือถ้าเป็นโต๊ะสูงๆเราต้องถ่ายเยอะกว้างๆอะ คือแบบต้องลุกแล้วก็เพื่อก้มมองเงี้ย คือไม่งั้นไม่เห็น มุมเสยก็ไม่ได้ เสยปุ๊บ เอ๊ะ จอดำ เราก็เลยคิดว่าเอาไว้ถ้าแบบได้ refresh มือถือใหม่เมื่อไหร่อ่ะ ก็จะแบบว่า ซื้อฟิล์มกระจกปกติ ไม่ซื้อฟิล์มกันเผือกแหละ
ก็ขอสรุปง่ายๆเลยแล้วกันสำหรับใครที่ยังใช้รุ่นเก่าๆอยู่ที่แบบห่างไปสัก 2-3 รุ่นอะไรเงี้ยเราแนะนำว่าแบบอัปเดตเป็น 16 เลยก็ดี หรือแบบอุ๊ย ชอบดีไซน์ของ 17 ว่าที่แบบมาตามข่าวลือ ที่มันคล้ายๆแบบของ Google น่ะ <laughs> ถ้าชอบดีไซน์แบบนั้นอยากลองดีไซน์แบบนั้นรอ 17 ก็ได้ เพราะอีกหน่อยมันก็จะปล่อยแหละ แต่ถ้าใครที่ใช้ 15 อยู่เนี่ย ส่วนตัวก็ยังมองว่าแบบ มันไม่ได้จำเป็นที่จะแบบคอยอัปเดตขนาดนั้น หรือแบบก็อันนี้ก็ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะ เพราะว่าคือบางคนเขาก็ชอบอัปเดตมือถือแบบปีต่อปีเลยอะไรเงี้ย ในขณะที่เราจะชอบแบบใช้แบบ long term ยาวจนกว่ามันจะใช้ไม่ได้ แล้วเราค่อยเปลี่ยน ส่วนปัญหาที่เจอเนี่ย เอาจริงมันก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตมากขนาดนั้น มันยังมีแนวทางในการใช้งานให้มันแบบดีได้อะส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่าปัญหาที่เจอมันไม่ได้กระทบกับตัวเราเองมากขนาดนั้น เรายังสามารถใช้งานมันได้แบบไม่ติดขัด แต่ถ้าใครแบบเอ๊ะๆหน่อยก็แบบ อาจจะมีลังเลนิดนึง แต่จุดที่จะลังเลมากสุดนี่ว่าคงเป็นเรื่อง IG แน่เลยสำหรับหลายๆคนที่ ใช้โซเชียลแบบเล่นโซเชียลเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วแบบอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่ปกติฉันชอบ ควักแบบ เปิดแอป IG มาแล้วก็แบบถ่ายเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นที่แอปอะแก คือมันไม่ได้เป็นที่เครื่องอะ แต่ว่ามันเป็นแค่กับ กล้องวิดีโออย่างเดียวนะ แบบพวกบูมเมอแรง หรือภาพนิ่งอะไม่มีปัญหา ข้อเสียหลักที่เจอก็คือ ในเรื่องของโซเชียลนี่แหละ เพราะว่าเราใช้เล่นโซเชียลเป็นหลัก
ใครที่มีประสบการณ์อะไรยังไงกับ iPhone 16 Pro เนี่ยก็มาแชร์กันได้นะ เพื่อแบบมีใครผ่านมาเห็นแล้วก็แบบจะได้รู้ว่าแบบฉันควรจะตัดสินใจซื้อ 16 Pro ไหม หรือฉันควรจะแบบไป 17 เลยดี เพราะว่าการใช้งานของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เราอาจจะ เจอปัญหาแบบนี้ คุณอาจจะเจอปัญหาอีกแบบที่เราไม่เคยเจอก็ได้ ยังไงก็ใครเจอปัญหาอะไรหรือแบบอยากแชร์อะไรก็ ลองคอมเมนต์มาดูได้นะ เราก็จะได้รู้ว่าแบบเอ้ยมันยังมีปัญหาตรงไหนอีกบ้าง หรือแบบเพื่อนๆที่ผ่านมาดูก็จะได้รู้ว่าแบบ มันก็มีปัญหาอยู่นะแก ไม่ใช่ไม่มีเลย ข้อดีข้อเดียวสำหรับเราก็คือระบบมันดีค่ะ คือหนีจาก iPhone ไปไหนไม่ได้เพราะแค่เรื่องระบบเลย เพราะว่า คือมันอคติกับ Android ไปแล้วอะใช้ Android จนแบบ ตอนใช้ Android คือมันไม่ดีไง แต่ทุกวันนี้มันก็พัฒนาไปไกลแล้วแหละ แต่เอาตามจริงก็คือส่วนตัว <laughs> ก็ยังรู้สึกว่า Android อะถ้าจะดีเท่า Apple อะ ก็ยังต้องเป็นตัวท็อป ซึ่งราคามันก็ 40,000 30,000 40,000 อะไรแบบนั้นน่ะ ซึ่งราคามันก็พอๆกันกับตัวท็อปของ Apple เหมือนกัน ในขณะที่ถ้า Apple แล้วแบบคนไม่ซีเรียสมากแบบไม่ได้ใช้หนักๆอะไรอย่างเงี้ย เราซื้อตัวเริ่มต้นอะ 20,000 ปลายๆอย่างเงี้ย เรายังรู้สึกว่าแบบมันใช้ได้ดีกว่า Android ที่ในเรทราคาเท่ากัน ไม่มีอะไรแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันด้วยจ้ะว่าเจออะไรกันบ้าง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรากันบ้างนะ บาย